สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ค่ำคืนวันนี้ สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็มาส่งกำลังใจให้กับพี่น้องอสมในช่วงสงกรานต์ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็ เทศกาลสงกรานต์ ทางรัฐบาลก็ ให้ หน่วยงานราชการหยุดยาวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สิบสอง เมษายน ถึง สิบหก เมษายนนะครับ ในขณะเดียวกันหน่วยงานรัฐ หรือก็ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตั้งด่านต่างๆเพื่อความปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุให้กับผู้คนที่เดินทางในช่วงสงกรานต์ก็มีหลายหน่วยงานนะครับนะครับที่ทำงานร่วมกันไม่ได้หยุด ก็มีโรงพยาบาลมีพยาบาลด้วยมาอยู่ จุดตรวจนะครับมีอสมด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหมออนามัยนี่แหละครับ แล้วก็มีตำรวจแล้วก็มีจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยทำนองนี้ ก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านที่ได้ปฏิบัติงานในช่วง เทศกาลสงกรานต์ครับไม่ได้หยุดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอยู่จุดตรวจต่างๆเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับก็เป็นกำลังแรงใจและส่งกำลังแรงใจให้กับพี่น้องอสมที่มีส่วนร่วมในการร่วมปฏิบัติงาน อยู่ จุดนั้นด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกคนทุกท่านครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและมีความสุขมากๆในเทศกาลปีใหม่ไทยและก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับ แล้วก็มีกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะกู้ยืมเงินธกสก็หลังสงกรานต์ก็น่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันกับ ธกสหรือว่าธกสอาจจะไปประชุมถึงรพสตในเงื่อนไขการ เกี่ยวกับการขอกู้ต่างๆ สองหมื่น บาทต่อรายนะครับ ก็รายละเอียดเคยทำคลิปให้พี่น้องอสมดูไปแล้วนะครับก็อย่างไรก็ตามในการขอกู้กับธกสนั้นก็มีเงื่อนไขมากมายเยอะแยะที่เป็นปัญหาและอุปสรรคเช่นเดียวกันนะครับเช่นใครติดเครดิตบูโรแบล็คลิสต์อะไรทำนองนี้ก็อาจจะกู้ไม่ได้นะครับทำนองนี้ แล้วก็ในการขอกู้นั้นเป็นธรรมเนียมของธนาคารเขาเขาจะต้องให้ทำประกันชีวิตด้วยอะไรทำนองนี้นะครับก็จะต้องมีการจ่ายค่าประกันเพื่อคุ้มครองหนี้นะครับ คือถ้าหากว่าในระหว่างที่ กู้และชำระหนี้ธกสเขาอยู่นี่ถ้าหากว่าเสียชีวิตเขาก็จะหักจากประกันไปเลยทำนองนี้ นะครับคนละส่วนกับธกสอสมนะครับเท่าที่ฟังข่าวมา มีหลายพื้นที่แล้วที่ไปติดต่อกับธกสก็มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาบอกว่าเขาให้ทำประกันด้วยนะทำนองนี้นะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้ไว้ก่อนหลังเทศกาลสงกรานต์หยุดยาวไปแล้วนะครับก็คงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ที่ไปติดต่อแล้ว เป็นยังไงธกสเขาว่ายังไงกันนะครับก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ส่งกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้มีความสุขในช่วงสงกรานต์สองห้าหกเจ็ดนะครับสำหรับพี่น้องอสมครับสวัสดีครับ